สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้เราก็จะมารีวิวน้ำหอมอีกแล้วนะครับ เราจะมารีวิวโดยความถูกต้องและ ซื่อสัตย์ต่อตัวเองนะครับ โดยไม่สนใจทั้งนั้นว่า จะเป็นการ ให้รีวิว จ้างรีวิว หรือขอให้รีวิวใดๆก็ตามเถอะ เราจะรีวิวด้วยอารมณ์ความรู้สึกและความรับรู้ของเราจาก การใช้งานจากกลิ่น จากการที่เราลองใช้เองโดยที่ไม่ต้องมีใครมาป้อนข้อมูลให้นะครับ น้ำหอมที่เราจะนำมารีวิววันนี้นะครับ ต้องขออภัยนิดนึงนะครับ ช่วงนี้ค่อนข้างไม่สบายนะครับ เวียนหัว การลุกการนั่งการเดินมีปัญหามากเลยนะครับ แล้วก็ร่างกาย เป็นของ พี่แน็กนะครับ แน็กชาลี อ่า ไม่ใช่นะฮะ เป็นแน็กบอนวอนนะครับ บอนวอน กล้องมันไม่ค่อยโฟกัสนะครับ ไม่รู้มันเป็นอะไรช่วงนี้ มันแปลกๆ เป็นบอนวอนนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็น private collection นะครับ อืม ชื่อค่อนข้างหรูหราเลยทีเดียว เอ่อ มีชื่อว่า Love Hunter นะครับ ว่า นักล่าความรักนั่นเองนะครับ อืม ประมาณนี้ ข้างบนก็มีสแกนโลโก้ สกรีนโลโก้ W เอ่อ บี ดับเบิลยู แบบนี้นะครับ ก็โลโก้ โลโก้ โลโก้ เต็มไปหมดเลยนะครับ หันไปทางไหนก็มีแต่โลโก้พี่แกนะครับ อืม ประมาณนี้ กล่องข้างนอกก็เป็นกล่องกระดาษกลมๆนะครับ กลมๆ เหมือน พวก เอ่อ อะไรอะ เขาเรียก Pringle อะไร ขนม Pringle อะไรประมาณนี้ครับ อืม ฝาก็เป็นกระดาษนะครับ แบบนี้ อืม โอเค ประมาณนี้ครับ กล่องไม่ได้มีอะไรมาก สำหรับตัวขวดด้านในนะครับ เดี๋ยวขอปิดอันนี้ก่อนเพื่อความ เรียบร้อย เพราะว่าเรารีวิวแบบไม่มีตัดอะไรทั้งนั้นนะครับ นี่ครับกล่องก็ประมาณนี้ ก็ถือว่าโอเคครับสำหรับราคา <coughs> เห็นเขาบอกว่าขายอยู่ สามเก้าเก้า นะครับ ช่วงเซลล์ช่วงอะไรอาจจะเหลือแบบ เอ่อ สองร้อย ปลายๆ สองร้อย กว่าบาท สามร้อย กลางๆ อะไรประมาณนี้ครับ แล้วแต่เราจะกดได้กันช่วงไหนนะครับ สำหรับ Love Hunter นะครับ ตัวขวดก็จะเป็นแบบนี้ มาอีกแล้วครับ โลโก้ เอามือจับๆสัมผัสดูได้นะครับ สำหรับ ใครที่ พิการทางสายตาเหมือนเรานะครับ แต่เราก็ยังพอมองเห็นบ้างนะครับ อันนี้ก็ บี ดับเบิลยู นะครับ ตัวเบ้อเริ่มเลย แล้วก็มีวงกลม อันนี้ก็คำว่า BONWON ก็ตัวเบ้อเริ่มเลยครับ ข้างหน้านี้ก็มีครับ กลัวคนไม่รู้ครับ หยอกหยอก แล้วก็เขียนว่า Love Hunter นะครับ ห้าสิบ มิลลิลิตร Private Collection นะครับ ดูครับบนฝาก็ยังมีนะครับ ฝา ก็ยังมีโลโก้พี่แน็กนะครับ บี ดับเบิลยู นะครับ BONWON นั่นเองนะครับ ฝามนมนกลมๆ น่ารักดีครับ ขวดก็เหลี่ยมเมาๆดีนะครับ แต่ด้านด้านนี้ไม่มีนะครับ อ๋อ ด้านนี้ไม่มีครับ แซวแกมากไป <laughs> ด้านนี้ไม่มี โอเค ก็ขวดก็จะมีประมาณนี้ครับ ขวดก็ถือว่าโอเคครับ ดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียว สำหรับ ห้าสิบมิลลิลิตร กับราคา สามเก้าเก้า นะครับ การเปิดก็แน่นหนาดีนะครับ ไม่ได้เปิดยาก แต่ไม่รู้ว่าหมุนไปหมุนมาดึงไปดึงมามันจะเปิดยากหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเรายกอย่างเงี้ยไม่หลุดนะครับ ยกอย่างนี้ไม่หลุด อืม ก็ถือว่าโอเคครับ สำหรับขวด สำหรับต่อไปเราก็จะไปดูเรื่องกลิ่นกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง สำหรับ BONWON Private Collection Love Hunter อืม เราก็ได้ลองไปบ้างแล้วแหละ ลองการใช้งานลอง เอ่อ เรื่อง longevity เรื่อง protection เรื่อง C yard อะไรต่างๆนานาเราก็ลองไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวลอง อืม สิ่งหนึ่งที่ต้องชมเลยคือ ถ้าได้ยินเสียงกันนะครับ คือสเปรย์นั่นเองนะครับ ดีมาก สเปรย์ดีกว่ารุ่นเดิมนะครับ ที่เราเคยซื้อมาตอนนู้นนะครับ เลอะ อ่า อะไรนะ Red Carpet นะครับ ขวดก็ดีกว่า สเปรย์ก็ดีกว่าเยอะนะครับ หมายถึงตัวนี้ดีกว่า Red Carpet ที่เคยเอามารีวิวให้ฟังคราวที่แล้วนะครับ ดีกว่ามาก สเปรย์นุ่มฟุ้ง กระจายดีนะครับ นุ่มมาก แต่ฉีดออกมายอมรับเลยครับ กลิ่นแอลกอฮอล์แรงมาก กลิ่นเปิดนี่แอลกอฮอล์อย่างกับสิริบัญชาเลยครับ แรงสุดๆเลยครับ คือ เป็นน้ำหอมที่เปิดออกมาด้วยกลิ่นแอลกอฮอล์แรงจริงๆครับ ต้องขอติเรื่องนี้เลยนะครับ แต่ก็ทำไงได้ครับ เอ่อ ราคา สามเก้าเก้า แล้วแพ็กเกจดีขนาดนี้ก็ แต่ได้คุณภาพประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับ และได้ปริมาณ ห้าสิบมิลลิลิตร ด้วยนะครับ โอเค แอลกอฮอล์เริ่มเซตตัวเริ่มเบาลงแล้วนะครับ กลิ่นเปิดจะเป็นให้กลิ่นแนวสับปะรดนะครับ สับปะรดนึกถึงอะไร Creed Aventus แน่นอนนะครับ สับ สับปะรดมาเบาๆนะครับ ไม่ได้แรงมาก แต่ให้ความเป็นสับปะรดที่ชัดอยู่นะครับ ถ้าให้นึกถึงน้ำหอมอาหรับตัวหนึ่งก็คือ คาเอตอัลฟูซานนะครับ ของบ้านรัตฟานะครับ แล้วก็ อ่า ตัวนั้นแหละ ผมว่าโอเคมาก น่าจะให้นึกถึงได้ถ้าใครเคยลองนะครับ สับปะรดก็จะออกมาฉ่ำๆเลยนะครับ ก็จะมีกลิ่นสับปะรด มีกลิ่นกุหลาบเบาๆนะครับ อืม เบามากจนแทบไม่ได้กลิ่นนะครับ แล้วก็ อืม เราจะนึกถึงความหวานของแอปเปิลเขียวหน่อยๆนะครับ หมายถึงว่าที่อยู่ใน วาย อี ดี ที นะครับ วาย อี ดี ที นะครับ ไม่ใช่ อี ดี พี นะครับ วาย อี ดี ที กลิ่นความเป็น ดี เอ็น เอ ของ วาย อี ดี ที จะลอยมาเบาๆ แล้วก็มี ตบท้ายด้วยเหมือนกลิ่นความเป็น Dior Sauvage เล็กๆครับ กลิ่นไอทะเลเค็มๆไม้ๆ กลิ่นเหมือน Ambroxan เหมือน Ambergris อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลอยมาเบาๆ อืม หอมดีครับ ถือว่ากลิ่นนี้หอมเข้าใจง่าย ใช้ง่าย อัดไปเลยครับ เป็นสิบสเปรย์ก็หอมฟุ้งดีแล้วครับ ใส่ไปเที่ยวไปทำงานไปเรียนไปเดท ไปอะไรก็ว่าไปแล้วแต่นะครับ ไปป่งไปเป่าไปอะไร <laughs> หยอกหยอก ก็สงสัยดูเฮียเป็กเยยับมากครับ เลย เลยติด ดี เอ็น เอ ของเฮียเป็กมานะฮะ อ่า ตัวนี้นะครับ เอ่อ BONWON Private Collection ตัว Lover Hunter นะครับ กลิ่นดีครับ กลิ่นสับปะรดฉ่ำๆ มีความวานิลาไม่แน่ใจว่ามีไหมนะครับ แต่เหมือนได้กลิ่นมาบางๆนะครับ อืม กลิ่นดอกไม้แซมๆหน่อยๆนะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีพวกกลิ่นถุงยางหรือกลิ่นอะไรแปลกๆประหลาดเข้ามานะครับ อย่างที่ว่านะครับ ตัวนี้จะกลิ่นคล้าย เอ่อ ไคเอตอัลฟูซานนะครับ ของ Lattafa นะครับ อ่า ตัวนั้นผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่ามันโคลนตัวไหนนะครับ สำหรับไคเอตอัลฟูซาน เคยมีนะครับ แล้วก็ใช้หมดไปแล้วครับ อืม ก็สำหรับตัวนี้ก็การทำงานดีครับ ติดทน หกถึงแปด ชั่วโมง คงไม่ได้ติดอะไรมากมายเหมือนที่เขาเคลม เหมือนที่พี่แน็กแกเคลมไว้ว่า อ่า สิบหกถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง นู่นนี่นั่น โอ้โห ฉีดท้ายซอยถึง อืม ปากซอยอะไรแบบนั้นเนี่ย อืม แกก็สไตล์การขายของแกก็เว่อร์ๆอย่างเงี้ยฮะ แต่ฉีดเสื้อผ้าก็ติดได้เป็นวันๆนะครับ ก็จริงของเขาแหละครับ <laughs> เออ ฉีดเสื้อผ้ามันก็ทนอยู่นะครับ ก็ได้เป็นครึ่งวันได้เป็นวันเกิน สิบสอง ชั่วโมงอยู่นะครับ อ่า ถ้าฉีดตามผิวหนัง ฉีดตามข้อมืออะไรอย่างเงี้ยก็ หก ชั่วโมง แปด ชั่วโมงประมาณนี้ก็โอเคแล้วครับ การกระจายตัวถือว่าทำได้ดีนะครับ กลางๆนะครับ ไม่ได้กระจายตัวบึ้มบ้ามอะไรมากมาย แต่กลิ่นดมสบายครับ ไม่เป็น อ่า ไม่ฉุน กลิ่นเป็นมิตร แล้วก็ไม่ทำร้ายใครแน่นอนนะครับ สำหรับ อ่า Lover Hunter ตัวนี้นะครับ สามารถไปหาไปซื้อไปตำกันได้นะครับใน TikTok สำหรับตัวนี้ถือว่าดีครับ ดีอีกตัวหนึ่ง ส่วนเรามีตัว King Arthur ที่เราเคยซื้อมานะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟัง แต่ตัวนั้นพูดได้เลยว่า เหมือน เหมือนตัวหนึ่งของ Lattafa เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่ากลิ่นจะบางเบากว่านะครับ แล้วก็กลิ่นจะไม่เข้มข้นเท่านะครับ อืม เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังคราวหน้านะครับ สำหรับ อ่า King Arthur นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งของ BONWON ที่เรามีอยู่นะครับ ซึ่งตัวนี้นะฮะ ดูเข้มข้น เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังนะครับว่ามันเป็นอย่างไร ชอบเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ชอบ อืม ก็แล้วมีอีกหลายๆตัวครับ ถ้ามีโอกาสจะเอามารีวิวให้ฟัง ถ้าเขาจ้างก็จะมารีวิวให้ฟังนะครับ อืม ถ้าเขาเอามาให้รีวิวก็จะมารีวิวให้ฟังครับ แต่ว่าก็จะรีวิวตามตรง ไม่ได้สนใจว่าเขาจะจ้าง เขาจะให้รีวิวตามที่เขาบอกหรือยังไงนะครับ เราเป็นคนที่ถ้าใครให้รีวิวอะไรอ่ะ เราจะรีวิวตามตรงนะครับ จะบอกเลยว่าผมโอเค ผมจะรีวิวนะ แต่ผมจะรีวิวจากความรู้สึก จากความที่ผมได้กลิ่น ได้สัมผัส ได้ใช้งานจริงๆ ไม่ได้รีวิวตามใจเจ้าของแบรนด์นะครับ เป็นทุก ทุกอันที่เราเคยได้รับมาให้รีวิวนะครับ ตั้งแต่ เอ่อ เคยได้ของรีวิวมาก็หลายตัวนะครับ แล้วก็ซื้อเองก็หลายตัว ก็จะรีวิวตามความซื่อสัตย์ของตัวเองแล้วกันนะครับ สำหรับตัวนี้โอเคครับ ผ่านครับ กลิ่นดี เอ่อ คุณภาพโอเคนะครับ แต่กลิ่นเปิดแอลกอฮอล์แรงไปหน่อยครับ ต้องรอประมาณสักหนึ่งนาทีนะครับ ให้กลิ่นแอลกอฮอล์มันจางลงนะครับ เพราะว่าแอลกอฮอล์ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวตอนเปิด ฉีดไม่ควรยกขึ้นมาดมเลยนะครับ เพราะคุณอาจจะฉุนสิริบัญชาก็ได้นะครับ สำหรับรีวิวตัว Lover Hunter ตัวนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ เป็นกลิ่นแนวสับปะรดฉ่ำๆ แนว Creed Aventus ผสมกับ Dior Sauvage กับ วาย อี ดี ที เล็กๆ นั่นเองนะครับ วัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ วัยทำงานใช้ได้หมดครับตัวนี้ ใส่ไปทำงานออกเดทไปเที่ยวไปเรียน สเปรย์ก็อัดหนักๆหน่อยครับ แปดถึงสิบ สเปรย์ฉีดไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวเปลืองครับ หัวสเปรย์ดีมาก ต้องขอชื่นชมเรื่องหัวสเปรย์นะครับ ดีมาก สำหรับรีวิวรอบหน้าจะเป็นตัวไหนนั้นเอาไว้ติดตามกันครั้งหน้านะครับ ขอบคุณที่รับดูกันนะครับ สวัสดีครับ